โอเคครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า บ้านสวนแพะ Channel ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้ตุ้มโฮมกินข้าวแลงครับ กินข้าวแลงครับ กินข้าวแลงหลังจาก ไปสวนไปหน้ามา ไปเอาปลาสามามื้อนี้ มาเลยครับมามาแซ่บๆเหมือนกันครับ กับผู้จัดการปรีชา กับ หลายๆท่านทั้งลูกทั้งหลานมาตุ่มห้องกันอยู่บ้านแม่ครับ
<laughs>
เอา ผู้จัดการปรีชายาวต่อครับ
เบิ่งเมนูเนาะครับเนาะ
อ่าเบิ่งเมนูเลย
ครับผม
ว่ามีหยังแหน่
เดี๋ยวขออนุญาตพาเบิ่งเมนูตุ่มโฮมมื้อนี้จักหน่อยนะครับ มาบ้านไผก่อนมื้อนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนเจ้าภาพเพิ่น สวัสดีครับแม่ใหญ่บุญหลาย
สวัสดีค่ะ
ทักทาย เอฟ ซี แหน่
มาค่าแนวอะไร
เอาเว้า เอฟ ซี เด้
เอ้ยพี่ก็บอกว่าเป็นพี่เนี่ย
เอ อสวัสดีวันสงกรานต์นี่ติล่ะ
เออสวัสดีวันสงกรานต์ลูกหลานมาเยี่ยมอืมผู้อยู่เมืองผู้ ไสก็มาต่างจังหวัดก็มา หายาย ปีใหม่ ปีนี้ มาหอดแล้วลูกหลานก็หุ่มก็ห่อเขามากินข้าวกินหยังนำกันปิ้งปลาเผาปลา
ปิ้งปลา
อืม กินไปลูกไป
สาเขาเองเนาะ
สาเจ้าของเออบ่ได้ชื่อหรอก
สาเจ้าของ เออ
เขาเอาสาปลาเจ้าของ
เออ
มากินกัน ลูกหลานมาตุ่มมาห่อมันเขากินนำกัน
กินแล้วบ่ยายอิ่มแล้วบ่
ย่าน่ะกินแล้วอิ่มแล้วก่อนเขาแล้ว
เรียบร้อยแล้วเนาะอ่าเอาเอา
เออ ก้อนไปกินหมาก
กินหมากแล้วบัดทีนี้เนาะอ้าวเบิ่งเบิ่งกับข้าวเบิ่งบัดทีนี้
อืม
ผมโอ้กินก่อนเลย
เบิ่งกับข้าวจักหน่อยนะครับ มื้อนี้ มีเชฟใหญ่เด้เพิ่นมาเฮ็ด ต้มปลาให้กินว่าซั่น ต้มปลาสูตร บ้านสวนแพะ Channal นี่นี่ต้มปลาเพิ่น ปลาในท้องเด้ โอ้ยแบบคักหลายเด้ปลาในท้องเบิ่งหัวมันเนี่ย โตบักใหญ่เลย เนาะติดนะครับติดม่องตอนรอบ เออรอบที่ว่าเอาม่องขึ้นเนาะรอบสุดท้าย ที่เอาม่องไว้โอ้ยปลาในท้องคักขนาดเลยปลาไข่พร้อมนี่นี่ตัวนี้
ปลาไข่ครับปลาไข่ปลากำลังไข่
ปลาไข่ อ่าต้ม ฝีมืออาจารย์อนุชิตเพิ่นจัดการให้ สมปุยรวยเลยใส่บักขาม
ผมตักไปแล้วหัน
เอ้ยคักหลาย
พ่วงพ่วงหนึ่งไข่ตักไปแล้วครับพ่วงหนึ่ง
อืม พูด เออครูแม่นก็มา ครับนี่เอ้ยครูแม่นลองสดจักคำมันก็ดู
มา
มาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอา
เปิดได้ยินฮอดเสียงเพลงไหน โอ้ยสุดยอด คักหลายคักหลายอ้าวเจ้าของลองเบิ่ง โกกจักบาทเบิ่งโกกเบิ่ง
ครับมามาแซ่บๆเหมือนกันครับมาแซ่บๆเหมือนกัน
อ้าว อ้าว
แซ่บเหมือนกันครับ
พุ่นนะเอ้ย
อืม
เอาใช่ละ โอ้
ผ่านบ่ผ่านบ่
โอเคครับผ่าน
โอ
โอ้ข้าม้เขาข้ามอย่างนี้
ครับ
สุดยอดสุดยอด นะครับ
อ่าอาจารย์
ผู้จัดการผู้จัดการฟาร์มแพะเป็นไหน แซ่บบ่ เอาไหนปลาไหนเอาปลาดุกโอ้ย เนี่ยครับปลาดุกแหเนี่ยครับนี่คือพี่น้อง นี่ครับสุดยอด สาเฮาเองนะครับปลาดุกเลี้ยงเองนะปลาดุกเลี้ยงเองนะครับตัวบักใหญ่เลย เนื้อแซ่บขนาดเลยครับสุดยอดเลย นี่ปลาเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งปลาใกล้ๆนะอันนี้คือผลงานด้วยครับนี่ จากแห นะครับนี่ จากแห จากม่องแล้วนะครับนี่สุดยอด นะครับ
คือเอาอยู่อ่ะทายเอาอยู่บ่อันบ้าน
วานแหโอ้เสียดายอยู่
โอ้ย
เออเสียดาย
คือว่าวางแหวก็ห้องเพื่อกันวางบนวางบน
มีมาสมทบน้ำเนี่ยเพิ่นมีปลาอบโอ่งมานำนี่ <laughs> ได้
ชลบุรี
สูตรมาจากชลบุรี ร้านก่อย นะครับร้านสาวก็ร้านเขยเพิ่นมาจากชลบุรีเพิ่นมาเฮ็ดปลาอบโอ่งนะครับมื้อนี้ก็เลยเอามาแจมกัน นะครับอันนี้บ่แม่นปลาสาเด้อนะครับ อันนี้ บ่แม่นปลาสา
พวกปลาสาแม่ตรงนี้
เออบ่ได้บ่ได้บ่ได้เดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิว่าโอ้ยบ่แม่นดอกตัวกันสิว่านะ <laughs> เออ บ่ได้บ่ได้ ของเฮาก็มีอยู่ใหญ่คือกันนะครับใหญ่คือกันเดี๋ยวสิมีมือเอาอีกอยู่ดอกนะครับ เดี๋ยวสิหามือเอาอีกอยู่น้ำยังหลายอยู่นะครับปลายังเหลือเยอะ นะครับเหลือหลายอยู่เอ้ยนะครับ งวดนี้มันเป็นแค่ชิมล่างชิมล่าง
น้ำมันยังหลายอยู่ครับ
น้ำยังหลายยัง
น้ำยังหลายมันเอายาก
งมบ่ได้
แต่มันเอายากครับ
เออ
เรื่องข้อเขา
หน้าอก
หน้าอกประมาณหน้าอก
ประมาณหน้าอกอ่าหน้าอกหน้าอก
ต้องให้น้ำลงอีกประมาณสัก
จักหน่อยหนึ่งเนาะ
เอางานกับกูเอางานมาตื่น
อ่าเมษาพฤษภา
เบิดเบิดเดือนนี้นะเนาะเบิดเดือนเมษานี่
เบิดเดือนนี้เบิดเดือนนี้ น่าจะลดน่าจะเอาง่ายนะ
หามืออีกจักเทื่อหนึ่งจัดอีกจักรอบหนึ่ง
ครับ อยู่ดีจักรอบหนึ่งก็น้ำฝนมา
สิได้สิได้ปลาคอใหญ่
ครับ
นะครับ
รอรออีกจักรอบหนึ่งตอนนี้มันยังเอายากอยู่
เออ จริงๆยังเหลือเหลือปลาคอใหญ่เฮาอยู่เด้นี่บ่ทันได้โซ่อยู่นี่
มันก็
เหลือปลาคอใหญ่ปลาในใหญ่ปลาในท้องใหญ่นี่
น่ะ
น่าจะเหลืออยู่ครับ
อื
เพียงแต่ว่ามันเอาบ่ได้มันยังมันยังมันยัง
ม ยังเอาบ่ทันได้
สามันยังกว้างอยู่
ไม่อยู่มีหลายอยู่พอได้
ยังยัง
มันยังแล่นวนอยู่
กินอยู่ปลาปลาก็ว่า
อืม ลงอีกจักหน้อยหนึ่งสิได้กันละ อืม
เดี๋ยวแต่มีรอบต่อไปเดี๋ยวจัง เดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งครับเดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่ง
อ่าเอาไว้โอกาสโอกาสหน้าอีกจักรอบหนึ่งอ่าวันหยุดวันหยุด
ครับ ครับ
อืม
เอาหม้อมา
แล้วนะครับนี่ วันนี้ก็ เซียนแหก็มีผู้จัดการปรีชาเซียนแหนะครับ หว่านแบบกลมเป็นกลมเลยนะครับอุ้ยสุดยอดฝีมือเรา ได้พ่อขนาดเด้เอ้ยเราได้มรดกมาจาก จากพ่อเด้ผู้จัดการปรีชา ว่ามันเก่งแต่ขายรถไถเด้ หาปลาก็เก่งเด้ หว่านแหนี่เอ้ยนะครับ
โอ้กลัวโกงเนาะ
โอ้ยกลมเป็นกลม <laughs> กลมเป็นกลมเลย
เสียดายคลิปบ้านแหเนาะ
เสียดายคลิปหว่านแหครับนี่โอ้
คลิปบ้านแห
ย หลุดไปคลิปหว่านแหแบต
ถ่าย
ว่าไปวาน
เบิด
เอาถ่ายไปแล้วแบตเบิร์ด
แหแหเบิ่งกัน
แบตเบิร์ดบ่ได้เซฟ
แล้วก็แห่กันหัวกันกันนั่นวานแหบ่
เออ <laughs> เอาละเมื่อนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องมึงบรรยากาศเนาะพอสมควรแล้วเนาะมาที่นี่ผมสิขออนุญาต กินเขาได้มาที่นี่ครับ <laughs> กินเขาได้มาที่นี่ เดี๋ยวเพิ่นสิกินเบิดก่อนอ้าวเดี๋ยวให้ อาจารย์เอาชีเพิ่นปิดคลิปก่อนจักหน่อยก่อนนะครับมา อาจารย์ครับ
ครับผมอ่ะ
เชิญครับ
ครับ ผมก็กินไปแล้วหลายเติบแล้วล่ะ อ่ะก็ขอบคุณหลายๆครับ ทุกท่านที่เข้ามา ชมบ้านสวนแพะ Channel นี่แหละครับลงบ้านๆแบบบ้านๆ กินอาหารบ้านๆนั่งกับพื้นนี่แหละครับต้มปลา ปลาหามาได้จากธรรมชาติเนี่ยครับ อ่าในในช่วงวันหยุดสงกรานต์ ตุ่มโฮมกันมาบ้านแม่ กินข้าวกับ น้อง กับเอื้อย ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม บ้านสวนแพะ Channal ก็ขอให้ มีความสุขความเจริญ ขอให้โชคดีปีใหม่ไทยๆครับ
ครับสงกรานต์เนาะครับเนาะอาจารย์เนาะ
ครับสงกรานต์สงกรานต์ปีใหม่ไทยขอให้โชคดีทุกคนทุกคนครับขอบคุณมากคร
โอ้สงกรานต์สงกรานต์ ครั
บั
บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตัวนี้เนาะหยุดนี่เนาะ หยุด แม่นบ่
ไปไหน